ฝากโต
โอ้ย เบิ่งล่ะ
เออ เห็ดเผาะหนังอย่างดีได๋ พุ้น พุ้น
คือดีแท้
พุ้น
โอ้ย เฮาสิไปหาแนวมา
เฮือนทางพี้กูฝากไว้เบิดแล้ว เฮ้ย ยังแต่เฮือนอียายเงียมนี่แล้ว บ่ทันได้ฝากแหม มันคือสิอยู่เฮือนอยู่นี่ อยู่เฮือนแหน่แม่ อยู่เฮือนให้ทานแหน่แม่ เฮ้ย ส่องหาเบิ่งก่อน มันอยู่บ่ อุ้ย อีอันนี้มันก็ฮู้จักปลูกดอกไม้งามนำบ้านเขาเนาะ นี่ เบิ่งแหน่ โอ้ย คันว่าอ้อยก็มีแต่ลำใหญ่ๆ ตัวนี่ โอ้ย อีอันนี้มันเป็นคนดูตัว พอดี คันมันอยู่นี่ กูสิฝากอีกถุงหนึ่งเฮือนนี่ กูก็สิได้หลายเติบอยู่ติ คันมันอยู่นี่ โอ้ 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 มันย่างมาละตัวนั่น เฮ้ย ถืออำ
กำลังมานั่งลงเดี๋ยวนี้
กูบ่ได้ไปเลาะอีก อุ้ย หมานี่มึงเด้อ มึงอย่ามากัดกูได
อีหยังอะ ได้อีหยัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮาสิเอาเห็ดมาฝากโตตัว
โอ้ย คือดีตายแต่เอาเห็ดมาฝาก
มึงติล่ะนี่ เฮาฝากมาหลายเฮือนแล้ว เหลือแต่โต
เห็ดหยัง
เออ เฮาก็สิว่าใหม่เนาะ เฮ้ย เฮาสิเอาเห็ดมาฝากโต
มาตัวละเนาะ โอ้ย เบิ่งล่ะ
เออ เห็ดเผาะหนังอย่างดีได๋ พุ้น พุ้น
คือดีแท้
พุ้น
โอ้ย เฮาสิไปหาแนวมาเหมือดใส่ก่อนนะ
เออ
หวายเฮาก็มี
เออ
กูละอ่านว่าสิได้กิน มันผัดบ่แม่น ผัดว่ามาฝากขาย ก็แต่อ้างว่าดี อุ้ย กูคิดจังใดกับมันวะ เฮาก็ว่าตั้งแต่มันดีมันสิคิดเห็นมาฝากให้เฮากิน เฮาล่ะสิไปหาแนวมาเหมือด ซั่น อุ้ย
กูหน่อย
บัดลงสุดท้ายว่าฝาก
เมื่อกี้ละ เฮ้ย เห็ดเฮาตัวว่า เป็นว่าตกลง ฝนถืก ฝนถืกเมื่อคืนนี่แหม
จะเห็นคัก
เป็นแผ่นอยู่
โอ้ย
ได้มาเป็นคุพุ้นใดนี่ บ่แม่นได้ซ้ำนี่ เฮาก็เอามาฝากเฮือนละซ้ำนี่ ซ้ำถูกมาฝาก ย้ายมา ย้ายมา เหลือแต่เฮือนโตติเฮ้ย
เออ เออ
อุ้ย เขาก็รับฝากไวๆ นำหมู่นั่นนั่น
ลาภปากกูแล้วบาดนี้ เออ เป็นลาภปากแล้วเว้ย จะมาดีตายแท้หมู่นี่ คือเห็นกันเนาะ
เหมือนดีอยู่นำกู
อุ้ย
เฮ้ย อัน มึงก็ขายให้มันได้แน่เด้อ นี่เบิดนี่ นี่ 200 ฝาก
ขาย
กูเอามาฝากให้มึงขายให้มันได้ 200 ได้เบิดถุงนี่
กูเข้าใจว่าสิเอามาฝากกู แล้วว่าเอามาฝาก
เออ
ฝากขาย
ฝากขายติเฮ้ย
โอ้ย ฝากจีมึงเอ้ย
เออ ไผสิเอามาฝากซื่อๆ ของจังซี่ โตก็สร้าง
กูละว่าลาภปากกูแล้ว